วันนี้รับรางวัลเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
ก็วันนี้นะครับมาควบควบนะครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็ธุรกิจที่ผมได้ทำอยู่คือดีไบออนสราวุธนะครับเป็นธุรกิจบำรุงผิวหน้า ซึ่งทำมาครบปีแล้วครับผมก็เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งงานครับผม
อ่าแล้วความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับรางวัลวันนี้ ความรู้สึกได้รับรางวัลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนกำลังใจให้เรา ให้เรายึดมั่นในคุณภาพต่อๆไปนะครับเวลาทำธุรกิจผมเชื่อเสมอว่า สิ่งสำคัญของมันที่สุดคือคุณภาพและก็ความซื่อสัตย์ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ และผมทำธุรกิจในช่วงที่ยากมากครับ แต่ว่า งานวันนี้กับรางวัลนี้เป็นการให้กำลังใจผมให้เดินต่อมากๆครับผม
พี่อ้นให้กำลังใจโควิด สิบเก้า หน่อยครับตอนนี้ เพื่อนๆครับให้กำลังใจหน่อยในนักวิกฤตโควิด สิบเก้า
ก็สำหรับทุกคนนะครับขอให้ดูแลตัวเองอย่างดีต่อไปนะครับผมก็รอดมาแล้วทุกระลอกนะครับ ไม่อยากติดเลยสักระลอกเดียวนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารเป็นประโยชน์พักผ่อนเพียงพอแล้วก็พยายามเลี่ยง พยายามเลี่ยงที่จะไปอยู่ในที่ที่มันแออัดจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างที่สุดแล้วก็แมสแบบนี้นะฮะแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นี้พกไว้ให้ติดตัวเป็นเหมือนเพื่อนสนิทไปเลยแล้วก็จะผ่านไปได้คิดว่า เท่าที่ผมได้สังเกต ข่าวสารต่างๆ แล้วก็การเดินทางของผมเนี่ย ผมก็ยังเดินทางอยู่นะครับ เพียงแต่เราดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ระวังมากๆ มันก็ยังผ่านไปได้ มันก็ยังเคลื่อนไหวได้ครับ ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ก็สู้ๆกันไปครับผม
การจุ๋มลุยเองค่ะ ช่วงนี้นะคะไป